แปด
ไปบอกว่าไอ้คลิปที่เห็นในโลกโซเชียลเมื่อสองวันก่อนนั่นแหละ
ชั่วโมงนี้ก็ดีดีขึ้นมาหน่อย
จริงน้องบีมเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ คืองูที่จับเนี่ยเป็นตัวผู้
ก็คิดถึงทุกๆคน ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เข้ามาคุย หายไป เดือนนะแปดแปดเดือน
แบบนี้ค่ะโอ้แต่อันตรายนะคุณอาฟังน้องพูดหน่อยค่ะ
ก็เพิ่งจะค่อยชั่ว ชั่วโมงนี้ก็ หายไปแปดเดือนกว่า เก้าเดือน ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะ อืม ปุ้มปุ้ยปูหลน หวานใจกรรมกร แล้วก็อีกหลายๆคนอีกหลายๆช่อง โทษที่ไม่ได้เอ่ยนามแล้วก็ อืม ก็ชั่วโมงนี้ก็คงจะดีดีขึ้นก็จะ กลับมา กลับมาอีกครั้ง สำหรับ ที่หายไม่นาน ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนก็กะไว้พักนึง เพราะชั่วโมงนี้มันก็หลายๆอย่างหลายๆสิ่งก็ช่วงโควิดก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ มันก็อันตราย ไลฟ์วันนี้ก็ไม่ได้บอกเพื่อนๆด้วยว่าจะไลฟ์สดก็คือ ก็ตามธรรมดา ก็คิดถึงหลานชายกรรมกรน้องปูเข็ม ก็หลายๆสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะก็ติดตามข่าวทุกข่าว ยิ่งข่าวที่ บ้านสีก็ก็ติดตามอยู่ก็บางครั้งก็ไม่ได้คอมเมนต์กับเพื่อน เข้าไปนะเข้าไปดูเพื่อนเพื่อนทุกคน แต่ไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากมาย ก็คือช่วงนี้ก็ ติดตามข่าวน้อง แตงโม ก็สงสารน้อง พวกเราก็ขุดคุยขอความจริงให้มันปรากฏ เหตุใด แตงโมตกเรือได้อย่างไร ก็เพื่อน ก็เพื่อนๆก็ตาม ตามดูอยู่ ทุกขั้นตอน ใครมันทำอะไรไว้มันก็ต้อง ดูนะ ดู ช่องทุกช่องตอนนี้ก็หันไปจับจ้องในคดีน้องแตงโม ทุกคนก็อยากให้ความจริงปรากฏ นะใคร ใครที่ทำอะไรไว้มันก็ต้องได้รับกรรมเหมือนกับ หลายๆคดีที่เราติดตามกัน ชั่วโมงนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นกันหน่อย ก็คิดถึง ก็จะขึ้นไลฟ์พักหนึ่ง ก่อนที่ทาง YouTube เขาก็ ผมก็ขึ้นไลฟ์ได้ได้ทั้งนั้นก็จะพยายามไลฟ์ ต้องดูด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บ โอเค เอ่อ ก็เพื่อนๆทุกคนก็ ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้มันแรงไง รอบนี้มาแรงสุดๆเลย ก็ตามทุกคนนะตามน้องทุกคน
ฉันให้เธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอให้ฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร
ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา
คนที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
เข้ามานะครับก็ หลังจากที่ไม่ได้
แต่ใจฉันไม่เคยมี
ไม่ได้นั่นมานาน แปดเดือนกว่าเกือบเก้าเดือน
เขา
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุ
คนอีกคนที่ไปจะทำให้ปวดร้าว
ก็คิดถึงเพื่อน คิดถึงเพื่อนๆทุกคน
แต่ใจเธอก็ไม่เคยลืม
ผมก็ตามเพื่อนทุกช่อง
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
ก็ ลองไลฟ์สดดูเพราะหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดมานาน
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา
ก็ปกติดีแล้ว ก็พยายามจะสร้างคลิปสร้างอะไรแต่ต้องอีกระยะหนึ่ง
หลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ
ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตาม
ได้
เข้ามา ให้กำลังใจ
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ก็ตัวตนของล่าความจริงก็คือตัวตนจริง
แล้วฉันจะต้องเลือก
ก็บางครั้งผมยังทำอะไรยังไม่เป็น ก็หลายๆอย่างก็เพื่อนๆก็ช่วยสอน
ทางที่ต้องเสียใจ
ทางน้องปุ้มปุ้ย
ตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน
แล้วก็ <coughs> เพื่อนๆทุกคนน่ะ
ที่คง คงรักฉันจนหมดใจ
เข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณมาก
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
เช้าก็ฟังเพลง
คนอีกคนที่
ก็ลองไลฟ์ดูครับว่า
ทำให้ปวดร้า
ไม่รู้ว่าจะยังไง
ว แต่ใจเท่ากันไม่เคยลืม
ขอบคุณมากครับที่เข้ามา หลังจากที่ผมไม่ได้ไลฟ์มานาน ตัวตนของล่าความจริง ชาแนล ก็คือตัวตนจริง เพื่อนๆทานข้าวกันยัง เช้ามาผมก็ทานข้าวทานกาแฟตื่นตีสี่กว่า
เฮ็ดคือจังบ่ใจละ บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่หึง น้องสิไปไสก็ไป
ก็ฝากเพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งล่าความจริง
บ่ถามว่าไป กับไผ
เพราะยังตัวตนยังอยู่ยังยังอยู่ดีเพิ่งจะหายดี
ทั้งที่เฮาคบกันมาโดน
ก็คิดถึงทุกคน
มีหยังกันหาสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ้งปะให้ใจกำพร้า ความ อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พบเผชิญกับความเหงา
ผมก็จะ
อ้ายลอยไปมีเขา
ประมาณสิบนาทีสิบ สิบห้านาที
แล้วมาบอกเลิกเฮา
เพราะ
มื้อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่ รับสาย มาไขว่คว้าหยังยามน้องเบิด
เพื่อนๆฟังเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวขอทำ
ไปทิ่มน้องแล้วไปมีผู้ใหม่
ธุระเดี๋ยว เพราะผม เดี๋ยวเช้าๆมาจะไม่ทำแล้วก็เปิดเพลงก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้งานหางานก็ช่วงหางานก็
ก็ทำใจคนเดียวคือว่า สิมาฮักมาหวงเอาหยังตอนนี้
หลายๆอย่าง มันเข้ามา
ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ
พอดีช่วงนี้รู้ๆอยู่ว่าไปชนกับ
มา ค่าฮักที่ให้
ช่องใหญ่หลายๆช่องที่กำลังไลฟ์สดกัน
ตอนน้องเบิดใจ
ก็คิดถึงเพื่อนๆก็อยากเข้ามาหาเพื่อน ก็ยังอยู่ดี ขอบคุณ กับการติดตามล่าความจริง ชาแนล ก็ผมก็ในสไตล์ผมตามข่าว สี่กอและชั่วโมงนี้ก็เพื่อนๆก็ติดตามข่าว น้องแตงโม น้องแตงโมนิดา ก็ทุกคนก็ล่าความจริง เราต้องการความจริงที่ให้มันปรากฏขึ้นไง
ว่ามันหักอายหลา
ก็หลายๆหน่วยงานก็เข้ามา ประชาชน
อายก็ยังทำลายหัวใจ
เข้ามาติดตามคดีน้องแตงโม
ที่น้องให้
เป็นคดีใหญ่
จนว่าเจ็
ที่คนทั่วโลก
บ อายค่อยๆห่างเหิน
แสดงความคิดเห็นแสดงความเสียใจ
มองให้น้องเผชิญกับควา
กับน้องแตงโม
มเหงา อายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเขา เมื่อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่รักษา
วันนี้ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวสักพักก็จะออกไป
ลอยไปยัง ยามน้องเบิดใจ
ลองดูงานอีกหน่อย
ไปทิ้งน้องแล้วไปมีผู้ใหม่
เพราะทุกวันนี้มันก็ สังคม เศรษฐกิจตอนนี้แย่
น้องก็ทำใจคนเดียวคือว่า
ยิ่งไม่มีงานยิ่งแย่ ดีอย่างที่
สิมาฮักมาหวงเอาหยังตอนนี
ที่ผมไม่ดื่ม ถ้าดื่มมันแย่เลย
้ ตอนที่น้องลืมไป
เพราะมันผมผมไม่ดื่มของมึนเมาทุกชนิด
ยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้
โอเค
ตอนน้องเบิดใจแล้
ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตาม
ว
ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองเพื่อนๆทุกคน
เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มาหู ค่าฮักที่ให้ตอนน้องลืม อายแล้ว
ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ